สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมผมนายบัญชาเพลำแขกนักศึกษาสาขาวิชาสังคมศึกษาคณะครุศาสตร์ครับ
และดิฉันนางสาวธรดาจันทรมณีสาขาวิชาภาษาไทยค่ะคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ
ครับผมพบกับพวกเราสองคนเช่นเคยนะครับในรายการ พี เอส อาร์ ยู News ทุกข่าวสารทุกความเคลื่อนไหวในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามแห่งนี้นะครับเราจะมาเล่าสู่กันฟังครับ
ค่ะไม่รอช้าค่ะเราจะพาทุกท่านไปสู่ชุมชนคนบ้านกร่างค่ะอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ครับผมที่ว่าน่าสนใจนั้นนะครับนั่นหมายถึงอาหารการกินความเป็นอยู่วิถีชีวิตศิลปะพื้นบ้านนะครับอีกอย่างนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับก็ยังเป็นพื้นที่ในการดูแลของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามของเราครับ
ใช่แล้วค่ะ
ชพัฒลือนามพิบูลสงครามเกิดเกรียงไกร
ค่ะภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะเป็นการลงพื้นที่ด้านบริการวิชาการแก่ชุมชนตำบลบ้านกร่างค่ะอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกโดยทีมงานสำนักศิลปะและวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามค่ะ
ครับผมหลังจากที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามของเรานะครับได้ดำเนินการลงพื้นที่นะครับมาระยะหนึ่งแล้วนะครับโดยมีการพัฒนาทักษะความรู้ทักษะต่อยอดผลิตภัณฑ์ของชุมชนจนพัฒนาฝีมือเป็นที่น่าพึงพอใจช่วงที่ผ่านมาก็ได้มีการส่งมอบแหล่งเรียนรู้แก่ชุมชนอย่างเป็นทางการครับ
บ้านกลางเป็นตำบลที่มีเอกลักษณ์ ที่เด่นหลายด้านนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาพูดนะพอพูดปุ๊บรู้คนบ้านกลางนะฮะ เรื่องอาหารนะฮะแล้วก็ เสื้อผ้าการแต่งกายนะฮะแล้วก็ประวัติความเป็นมาของบ้านกลางนะครับที่มีประวัติความเป็นมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรนะครับเนื่องจากว่าไก่ชนพระนเรศวรคือไก่เหลืองหางขาวแล้วก็เป็นต้นตำรับมาจากบ้านหัวแทงหมู่ที่แปดตำบลบ้านกลางนี่นะฮะแล้วก็ คลองสำคัญของบ้านกลางคือคลองยมราชที่หล่อเลี้ยงชาวบ้านกลางนี่ก็มีชื่อเกี่ยวกับ เจ้านายชั้นผู้ใหญ่นะในในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าบ้านกลางเนี่ยมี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 ของดีเยอะนะครับแต่ว่า ก็ได้โชคดีของชาวบ้านกลางก็คือที่การที่ทางสำนักศิลปวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏนะฮะได้กรุณาให้ ให้ความสนใจนะครับแล้วก็มาช่วยกันดูแลแล้วมารวบรวมนะครับในฐานะที่เป็นหน่วยวิชาการมีองค์ความรู้ก็ทำให้เอกลักษณ์ของชาวบ้านกลางนี้เด่นชัดขึ้นสามารถที่จะ และวันนี้การเปิดศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ก็จะทำให้เรามีความชัดเจนนะแล้วก็ได้เห็นเห็นเห็นอย่างชัดเจนเป็นรูปธรรมนะว่าอาหารเป็นอย่างนี้นะครับการทอผ้าสีสันผ้าของบ้านกลางนี้แล้วก็สามารถที่จะประยุกต์ประยุกต์เป็นแบบต่างๆได้ให้เข้ากับสมัยปัจจุบันก็เพื่อที่จะ ทำให้เกิด เอกลักษณ์ที่เข้มแข็งแล้วก็สามารถที่จะสู้กับ ความเจริญของโลกนะที่ตอนนี้มันขยายตัว คืบคลานของชาวบ้านกลางแล้วก็อยากให้ชาวบ้านกลางได้มาเรียนรู้แล้วก็รักษาอัตลักษณ์ดีๆนะให้คงอยู่คู่กับตำบลบ้านกลางตลอดไปครับ
พิบูลรวมเถิดทูนพิบูลสงคราม
เราได้มีโอกาสเข้าไปชมภายในศูนย์ทำให้เรารู้จักกับชุมชนดั้งเดิมแห่งนี้กันมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ โดยจะมีทีมงานของมหาวิทยาลัยของเรานะคะ ลงไปในพื้นที่ที่สร้างรอยยิ้มให้พี่น้องประชาชนที่บ้านกลางค่ะ ไปรวบรวมของดีในชุมชนมาสร้างเป็นศูนย์เรียนรู้อัตลักษณ์ชุมชนบ้านกลางให้เกิดขึ้น นำเสนอของดีให้ลูกหลานนะคะ นักท่องเที่ยวได้มาเข้าชม และเป็นสถานที่ที่รวบรวมความภาคภูมิใจของคนในชุมชนด้วยค่ะ
เป็นพระราโชบายเป็นราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบนี่ครับที่ท่านกรุณาให้ทางราชภัฏนี่ครับได้มาเลือกของมันกลางหนึ่งในหกจังหวัดในในในประเทศนะครับที่มาลงพื้นที่แล้วก็ทำให้มันกลางนั้นมีคนรู้จักมากขึ้นกว้างขวางมากขึ้นแล้วก็ให้ ตำบลมันกลางนั้นไม่ว่าผู้นำท้องที่ประชาชนก็มา รวบรวม สิ่งที่มาเป็นของดีของเด่นเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นศิลปวัฒนธรรมของบ้านกลางเนี่ยให้ให้ชัดเจนขึ้น นอกจากเป็นอัตลักษณ์แล้วที่ต้องเป็นเอกลักษณ์ที่ให้ชั่วลูกชั่วหลานแล้วในยั่งยืนนะครับก็ทำให้มีเศรษฐกิจดีมีงานทำมีคนรายได้เพิ่มขึ้นทีนี้ระหว่างจากการทำนาก็จะมาช่วยกันรวมกลุ่มทักทำกลุ่มทอผ้า ทำเพาะเฮ็ดทำกลุ่มน้ำผึ้งอะไรหลายๆอย่างซึ่งในห้องนี้ก็จะเป็นการรวบรวมอย่างที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏได้เข้ามาทำอย่างสวยงามอย่างยอดเยี่ยมครับอย่างยอดเยี่ยมเป็นสิ่งที่ บ้านกลางจะจดจำไว้ไม่รู้ลืมแล้วก็เป็นสิ่งที่เราต้องสืบสานสืบต่อสืบทอดให้ลูกหลานของเราได้เห็นว่า ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ยได้มา เป็นคนต้นคิดต้นแบบแล้วก็ทำสิ่งที่ดีๆให้กับบ้านกลางต่อไปในอนาคตครับ
เราสู้จนกว่าจะขาดใจ
ภายในศูนย์นะครับได้มีการนำเสนออาหารพื้นบ้านของชุมชนบ้านกลางนะครับนั่นก็คือแกงหยวกแกงขี้เหล็กนะครับเมนูปลาก็มีเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าชุมชนบ้านกลางนะครับอยู่ริมแม่น้ำน่านนะครับดังนั้นนะครับวิถีชีวิตก็คงหนีไม่พ้นจากการหาปลาน้ำจืดมาบริโภคครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ภาษาพูดนะคะ เป็นภาษาพูดที่มีเสน่ห์ค่ะ เอกลักษณ์ที่ชัดเจนที่สุดของบ้านกลาง มหาวิทยาลัยของเรานะคะ เข้าไปยกระดับให้มีการแพร่หลายนะคะ ทราบมาว่ามีการประกวดการพูดภาษาบ้านกลางกันด้วยค่ะ
ครับผมอีกหนึ่งความรู้ใหม่นะครับที่ได้ไปลงพื้นที่มานะครับไก่ชนพระนเรศวรนะครับหรือไก่พันธุ์เหลืองหางขาวซึ่งเป็นสัตว์เอกลักษณ์ประจำจังหวัดพิษณุโลกนะครับที่มีต้นกำเนิดมาจากบ้านกลางแห่งนี้นั่นเองครับโดยภายในศูนย์นะครับได้มีประวัติความเป็นมาให้เราได้ศึกษาเรียนรู้กันอย่างครบถ้วนครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับความสวยงามของการแต่งกายนะคะ ที่บ้านกลางก็จะมีผ้าพื้นเมืองที่เป็นเอกลักษณ์เช่นกันค่ะ เราจะเห็นผ้าไทยทอมือสีส้ม สีแดง สีเหลือง ที่ถักทอกันอย่างสวยงาม สามารถนำไปตัดเย็บเป็นชุดแต่งกายที่ทันสมัย สวยงาม และจะนำไปสู่การสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชนแห่งนี้ด้วยค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนั้นเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อท้องถิ่น แล้วในหลวงรัชกาลที่สิบก็ได้ทรงมอบหมายให้ราชภัฏดูแลชุมชนท้องถิ่น จึงเป็นที่มาของโครงการนี้ครับ สำหรับโครงการนี้เป็นโครงการที่จะสร้างศูนย์เรียนรู้โดยมหาวิทยาลัยร่วมกับชุมชน ทีนี้ที่เราก็มาดูว่าชุมชนที่เราจะเลือกเนี้ยควรจะเป็นชุมชนแบบไหน มีต้นทุนแบบใด ก็พยายามศึกษาดูแล้วเห็นว่าบ้านกลางนี้มีอัตลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นศิลปะและวัฒนธรรมค่อนข้างมาก รวมทั้งเป็นแหล่งเมืองโบราณคือเมืองยมราชนะครับ มีการสืบสานศาสนาประเพณี โดยเฉพาะภูมิปัญญาท้องถิ่นค่อนข้างมาก รวมทั้งอาหารด้วย ประกอบกับทางชุมชนนั้นให้ความร่วมมือด้วยดี เป็นความต้องการของชุมชน แล้วณวันนี้ก็เห็นเป็นเชิงประจักษ์แล้วครับว่าที่นี่ได้ศูนย์เรียนรู้ที่นี่นะครับ ได้อุปกรณ์ในการที่จะบรรยายอธิบายและที่สำคัญนะครับ ได้ศาสนาประเพณีได้ความภาคภูมิใจที่ได้เข้ามาช่วยเหลือชุมชน นะนี่คือความภาคภูมิใจของชาวมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับ
เพื่อนพ้องพี่น้องเรามาปวงประชารวมร้องชัยโย
พิบูลพิบูลพิบูลรวมเถิดทูนพิบูลสงคราม
ครับผมเรียกได้ว่าเราได้เห็นอัตลักษณ์ของชุมชนบ้านกลางกันไปแล้วนะครับ เห็นทั้งรอยยิ้มความสุขแล้วก็เสียงหัวเราะของคนในชุมชน อีกทั้งนะครับยังได้เห็นความสุขและรอยยิ้มของทีมงานมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามของเราด้วยครับ
ค่ะ และนี่แหละค่ะ คือพันธกิจอันสำคัญนะคะ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามค่ะ ที่ได้ไปเข้าร่วมนะคะ ด้านบริการวิชาการค่ะ
ครับผมอย่าลืมนะครับสามารถแวะไปเที่ยวชมกันได้นะครับที่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านกลางเรียกได้ว่าน่าสนใจรับรองครับว่าจะไม่ผิดหวังหากท่านได้ไปเยี่ยมชมชุมชนบ้านกลางครับ ครับผมและนี่ก็คือทุกความเคลื่อนไหวทุกข่าวสารในมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามของเราครับ
ค่ะ และติดตามได้ที่ พี เอส อาร์ ยู News ทั้งแฟนเพจ Facebook และ YouTube ของมหาวิทยาลัยเลยนะคะ เพียงคลิกเข้ามาที่ประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามค่ะ
ครับผมเท่านั้นยังไม่พอนะครับเรายังมีช่องทาง Twitter นะครับและอีกหลายช่องทางครับ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของเราสองคนได้หมดลงแล้ว
ครับผมแล้วพบกันใหม่ใน พี เอส อาร์ ยู News สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ